ไม่ทิ้งคนคอน เจมส์ ครูก้อยมอบข้าวสาร2 ตันช่วยชาวบ้านน้ำท่วม ไม่ทิ้งคนคอน เจมส์ ครูก้อย มอบข้าวสาร2 ตันช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมผ่านโรงครัวม.วลัยลักษณ์สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดนครศรีธรรมราช ยังคงวิกฤตอย่างต่อเนื่องหลังฝนตกหนักหลายวันทำให้หลายพื้นที่ในจังหวัดต้องเผชิญกับน้ำท่วมสูงโดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชและอำเภอต่างๆที่ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก เจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์และภรรยา ครูก้อยณัชชาลอยชูศักดิ์ส่งความห่วงใยถึงพี่น้องชาวใต้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในหลายพื้นที่ รวมถึงพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นบ้านเกิดของทั้งคู่ โดยเจมส์และครูก้อยได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ร่วงศักดิ์เจมส์ลอยยูศักดิ์และ Facebook ณัชชาลอยชูศักดิ์รวมถึง Facebook Fanpage คู่กันเพื่อส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราช และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆ พร้อมส่งมอบข้าวสารจำนวน 2,000 กิโลกรัมหรือ 2 ตันผ่านโรงครัวมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อช่วยบรรเทาทุกข์เบื้องต้น และทั้งคู่ยังได้ส่งกำลังใจผ่านคลิปที่โพสต์ผ่าน Facebook Fanpage คู่กัน https://www.facebook.com/share/v/1bdom2hbd/ ว่าเจมส์เรืองศักดิ์และครูก้อยในฐานะที่เป็นคนนครขอมอบข้าวสาร2 ตันให้พี่น้องชาวนครครับ เจมส์เรืองศักดิ์กล่าว ครูก้อยตอนนี้กระแสน้ำขึ้นเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าฝนก็ตกไม่ยอมหยุดเลยและมีน้ำหนุนมาจากเทือกเขาคีรีวงศ์ด้วย น้ำทะลักท่วมในหลายพื้นที่บอกตรงๆเลยว่าไม่สบายใจเลยถึงตัวอยู่กรุงเทพมหานครแต่ใจอยู่นครศรีธรรมราช เพราะว่าหลายคนน้ำเข้าไปในบ้านหมดแล้ว เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายไม่รู้จะย้ายไปไหนแล้วยกขึ้นชั้น2ก็แล้วปีนี้คือหนักจริงๆค่ะ เจมส์เรืองศักดิ์ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องทุกคนดูแลครอบครัว ดูแลทรัพย์สินตัวเองและขอให้กำลังใจนี้นำพาทุกคนก้าวผ่านเรื่องนี้ไปให้เร็วที่สุด ครูก้อยและขอให้ทุกคนปลอดภัยและข้าวสารที่พี่เจมส์และครูก้อยกำลังส่งไปกำลังลำเลียงไปที่ครัวกลางเพื่อใช้ในการประกอบอาหารให้พี่น้องชาวนครเพื่อบรรเทาทุกข์เบื้องต้นไปก่อน ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวนคร ทุกคนขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะพร้อมร้องเพลงทุกวินาทีส่งกำลังใจให้ชาวนครทุกคน โพสต์ดังกล่าวได้รับการชื่นชมจากชาวเน็ตและแฟนคลับจำนวนมาก ที่เข้ามาแสดงความขอบคุณและสนับสนุนในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างล้นหลาม เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์ชื่อเล่นเจมส์เกิดเมื่อวันที่ 9 มีนาคม พ.ศ. 2521 ที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นบุตรของนายชูศักดิ์กับนางสุจินต์ลอยชูศักดิ์สำเร็จการศึกษาในระดับอุดมศึกษาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิชาเอกดุริยางคศาสตร์ สากล ศึกษาต่อ ระดับปริญญาโทคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาควิชาเศรษฐศาสตร์ การเมือง เคยเป็นศิลปินในสังกัด RS และ GMM Grammy เจมส์เรืองศักดิ์มีผลงานเพลงกับค่าย RS โดยออกอัลบั้มแรกในปี 2537 อัลบั้มแรกคือได้เวลา เจม อีก 2 ปีถัดมามีอัลบั้ม Siren Love Forever เจม The Next เจม Hit Series และเจม FM